โอเคทุกคน thank you หลายที่มารวมตัวกันวันนี้นะ ดูเหมือนว่าพวกเราจะขายดีกันมากเลยช่วงนี้ ว่าแต่ทุกคนมีรายงานหรือปัญหาอะไรหรือเปล่า ลองมาพูดให้กันฟังหน่อยก็ได้
ของฝ่ายการตลาดไม่มีปัญหาค่ะ แต่ว่าตอนนี้บริษัทเราอะยอดขายพุ่งสูงขึ้นในช่วงที่ผ่านมา ก็เลยคิดว่าจะจัดกิจกรรมพิเศษแล้วก็โปรโมชั่นขอบคุณลูกค้า คิดว่าจะให้ส่วนลดแล้วก็ของขวัญเล็กน้อยให้กับเขา ตามความเหมาะสมตาม budget ที่เขาเช่า
อืมเหมือนจะขายดีจะขายดีเลยนะเนี่ยเดี๋ยวส่งรายละเอียดให้เราเพิ่มเติมนะ
ได้ค่ะ
พอดีฝ่ายกราฟิกนะคะขอยื่นเบิกงบเพื่อแก้ปัญหาคอมค้างในการทำงานนะคะพอดีว่าเกิดคอมช้าเอฟเฟกต์มากเกินไปแล้วก็มีไฟล์ขนาดใหญ่เกินไปค่ะการแก้ปัญหาก็คือเพิ่มแรมแล้วก็อัปเดตการ์ดซอฟต์แวร์อะไรอย่างนี้เพื่อป้องกันไม่ให้ระบบสูญหายค่ะ
ค่ะก็ปัญหาที่พบเจอตอนนี้นะคะคือตอบแชทไม่ทันเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยทางร้านเราเนี่ยมีโปรโมชั่นทำให้เกิดปัญหาในการตอบแชทช้าบ้างหรือว่าตกหล่นไปบ้างก็เลยอยากจะให้เพิ่มจำนวนแอดมินขึ้นมาค่ะจะได้ตอบแชทลูกค้าได้ทันแล้วก็ไม่ตกหล่น
อะเดี๋ยวให้อ้อจัดการให้นะเออใช่เอา AI มาช่วยก็ดีนะอ้อเอออย่าลืมเรื่องหมดเลยด้วย
ได้ค่ะเดี๋ยวอ้อจัดการต่อให้
คุณแซคคะแล้วก็มีปัญหาอีกอย่างหนึ่งคือลูกค้าชอบกล้องไปถ่ายรูปสัตว์ค่ะทำให้เกิดรอยขีดข่วนจะมีวิธีแก้ปัญหายังไงดีคะ
ขายสัตว์สัตว์อะไรแมวเหรอ
แมวค่ะแมว
ฮะเราไม่เอาสติกเกอร์แปะเลยไหมอ้อ
ความคิดที่ดีค่ะคุณเจน
เออห้ามเนี่ยห้ามเอาไปถ่ายสัตว์หรือห้ามมีรอยขีดข่วน
ความ ก็ถ่ายกับสัตว์ได้ค่ะแต่ก็อยากให้ลูกค้าระมัดระวังเนี่ย
อ๋อ
อ่า
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอยากให้ทำสติกเกอร์บอกว่าห้ามใช้เป็นหมอนหนุนนะคะ
มีคนหนุนด้วยเหรอ
มีค่ะ
หนุนกล้องด้วยนะ
ใช่
ฮะ
ก็มีค่ะ
ใครจะไปหนุนกล้องไป
ก็ ทำสติกเกอร์แก้ไขปัญหาไปก่อนค่ะอ่า
อ๋อ อ๋อใช่ก่อนจบประชุมพวกเราจะ add กล้องเข้ามาอีกในสต็อกพวกเรานะอย่าลืมเตรียมวางแผนโปรโมทมาด้วยล่ะ แล้วก็ถ้าขายดีเนี่ยอย่าลืมโบนัสตอนสิ้นปีนะจ๊ะ
อื
ตังค์เพิ่มมาได้จ้ะ
ม
<laughs> โอเคประชุมวันนี้ขอบคุณมากนะ ไป ไปอ้อมีงานต้องทำอีก
ขอบคุณสำหรับการประชุมนี้นะคะขอบคุณค่ะ